สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับพี่น้องมากินด้วยกันคือเก่าคือเดิมครับผมมื้อนี้ มีอย่างให้กินเนาะแม่บ้านมื้อนี้เนาะ
หลายอย่างอยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ทอดมันหมูสับค่ะ ไส้กรอกค่ะปลาทูหอมค่ะ อันนี้ไก่ค่ะ ไก่เฮามากินกับข้าวมันไก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมก็
ของหวานก็มี
นี่
มันบวชมันค่ะ มาจ้ะกินข้าวนำกัน
ครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาเนาะทุกผู้ทุกคนที่แวะเข้ามา เยี่ยมยามทำข่าวช่องสองผู้เฒ่า Channel ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะกดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยากกินปลาทูหอมพี่น้อง
มาเลยพี่น้อง บ้านไกลบ้านไกลพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงพี่น้อง ผู้ที่ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเหนียวจับ
นะกินข้าวนำกันพี่น้อง
ของมันไก่ก็มีพี่น้อง
ลงมือพี่น้อง มาเลยมาเลยพี่น้อง
มากินด้วยรอบในจานนี้ไง
ไก่ แม่บ้าน
นุ่มๆเนาะ
โอ้โห เด็ด
กับข้าวได้หลายอยากกินของปลาทูหอมพี่น้อง
กินก่อน
เออข้าวเหนียวจ้ำนำกัน ตาเศร้าเจ็บไปหรอคะ หยอดตา
เป็นที่ผู้เป็นห่วงนะพี่น้องเนาะ
ถ้าแต่พ่อใหญ่เป่าให้ยานแม่ปิดติดต่อ จะเศร้า
ขี่มอไซค์ครับบ่ไหลใส่แว่น แม่น
เรื่องที่นู่นกำลังออกหลายคน ทอดมันหมูสับเรื่อง ครับ ข้าวเหนียวก็ติดนึงเลยพี่น้องมากินนำกัน ผักชีตั้งอยู่ใส่ จากแม่กินนู่นหลายๆอยู่พี่น้อง
ก็คิดว่าอะไรเนาะ
เสียงเพลงดังครับ
งานบุญหลายงานแต่งงานหลาอุ่นเดียว
มื้ออื่นจะได้ไปส่งขนมเพิ่น มันลูกชายว่าน้ำแกงแซ่บๆ แซ่บเขาดีเนาะ อันนี้แซ่บบ่คะ
ครับ
บ่ซ้ำ แซ่บบ่ปาก น้ำจิ้มยากนะ จิ้มน้ำตะข้ามเลย เขาก็ยังอยู่ในหม้อ เสร็จแล้ว
หมดบ่หมด
โอ้ ตอนนี้เด็กไก่ ตับเอาเองเลยนี่ ว่างข้าวเหนียวจะเข้ากันเนาะ
เอานะ บ่ได้ครับ
ปิดกระติบแล้วพี่น้อง บ่รู้ใส่ว่าแซ่บ
โอ้ย
สวยครับ จิ้ม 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 เนี่ย ของอร่อย จะขวบไม่เป็นไง อ้าว จิ้ม จิ้ม แซ่บๆ ตับ
อุ้ย
กินไก่กิน ก็มันกิน
ก็ก่อน
นะครับ ข้าวเหนียวกับปลาทูเค็มก็แซ่บนะ ว่างเลยก็
นะครับ แซ่บท้องเลย เลย
แซ่บครับ มาตลกไส้ขึ้นมา
หอมซอสหอม บ่กินมันก็เหลือพี่น้องเอ้ย อร่อย ก็กัน มันตก เด็ดคือเก่าพี่น้อง
ฮ้อนก็ฮ้อนคือเก่า
อากาศมันฮ้อน มันก็บ่ตกคือเก่าฝนพี่น้องเอ้ย อ่ะ คำสุดท้ายนี้ครับ เบิด เบิดคือเก่าพี่น้อง ความสามัคคี
แซ่บ
เด็ด ถือว่าอิ่มอย่างคักเลยมื้อ ครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง คักขนาดนี้ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮา ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ EP นี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า